สวัสดีครับพี่น้อง อู้ตื่นเต้นจัง ไม่ได้มาเยือนร้านละ หนาวแห้งพี่น้อง บรรยากาศนะครับกำลังกลับบ้าน เลย ตะกี้ไปจักรยานไปเที่ยวเสมอพี่น้อง เลยบ้าน ตะกี้ที่ว่า ใช่จ้า โอ้ยจำได้แล้วนี่ ยิ่งเข้ามาในซอย ป่ายิ่งหิมะเป็นขาวๆนะพื้นนี่
แล้วตอนนั้นสวยเนาะถ้าเป็นโยลุกอะ
พี่น้องตอนนี้ข่อยกำลังสิเดินทางจะเข้ามาแล้วที่บ้านบ่ โซเฟอร์ของเรานะครับ สัญญาณชัดไหมจ้าทุกคน บรรยากาศบ้านของบ้าน ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาได้นี่มันจังไดก็จะเป็นโตเกียวมิวสิคนี่มาเบิ่งเอาเด้อ อยู่จังซี่ล่ะนี่อยู่น้ำชุมชนชนบทฝรั่งนี่
สองข้างทางนี้พอติดไฟมันยังง่าวไม่ได้มาก
ตอนนี้อากาศติดลบ3 องศาเซลเซียส
ก็ไม่ถือว่าเยอะ
เจ้าโมบ้านเฮาพี่น้องบ่ยันหาทุ่มหรอบ่นี่ คนเบิ่งเฮาขึ้นบ่นี่เดี๋ยวกดโอ้สิแจ้จังได๋บุแค่บ่ได้มีโทรศัพท์เครื่องเดียวลืม
เดี๋ยว
<coughs> ซื้อเบียร์มาให้ ฝรั่งอยู่ลังนึงพี่น้อง กินแล้วจะได้โจ๊กตากันจะเอา ปัวเอากัน
โอ้ย
โอ้โหแล้วก็เลี้ยวซ้ายจ้า
แล้วก็เลี้ยวซ้าย นี่
เลี้ยวซ้ายเลยคุณพี่
ตะลึงตะลึงตะลึง
บ้านป่าเมืองคอน ดูหมองนี้หมองเก่าอยู่มันจะเป็นหลุมหมองเก่าอยู่
เนี่ย
จำได้เรื่อยย่ามหนาหอนในขี่ฝุ่นบัสสัน ขอคนละหนึ่งแชร์ได้ไหมครับตอนนี้อยู่ที่ประเทศฟินแลนด์ ชัดไหมจ๊ะ ชัดบ่จ้าพื้นนี่เพื่อนเกลือเด้อ น้ำแข็งเด้อพี่น้อง
ดวงจันทร์ดวงจันทร์
โอ้ยคือพอยางแบบนี้ตะกี้ยานทีลายเส้นนี่มืด
อีหลีเนี่ย
เที่ยงคืนแล้ววะสั้น แชร์ให้แน่ แชร์ให้หน่อยลุมบักบาท โอ้ยเนาะ ชีวิตโชคชะตาฟ้าลิขิต หิมะจ้าไม่ใช่เกลือจ้า
-10 -10
ข้างหลังเป็นเพื่อนเก่าอันผู้ใดว่าตะกี้วะ
ตรงไหน
หลังนั้น ขวามือแม่ตะกี้เย็บปวดแล้วอยู่หลังใด
ฉันจำบ้านป้าปูไม่ได้ จำได้ก็มีแต่เฮียนเธอก็เฮียนค่ะ
ฮอดแล้วเด้อเดี๋ยวนี้เฮา
อุ๊ยถึงแล้วถึงแล้ว
โอ้
ถึงแล้วฉันปวดเหี่ยวว่าเป็นอย่างนี้ ไปกินกาแฟ
ท้ายฉันก็เด้อเจ้าถือขับแบบคอนเด้อก็จะเป็นยาวให้ค่อยไปอันนี้ก่อน
ได้นะ อยากให้ฉันถือให้นะ
เออ
โอเค ดู
ปาด
เนี่ยบ้านเก่าบี ซ้ำตู่เห็นแต่หัวแบบคุณ เอามาฉันถือให้
เดี๋ยวเปิดไฟก่อนชึบอ่ะ
เธอไปเอาของไป
ปัดเนี่ยออกมาไหม
อะไร
เนี่ยออกมาก็คือเบียร์
อยู่ข้างหลังไง
ดี ตัวภาพ ศิลปินมาก
ศิลปินภาพศิลปินอัน
ว่าศิลปินไหมทุกอย่างของสังคมไหม
โอ้เธอก็ไม่ต้องให้เห็นแบบว่า
ไม่เป็นไรเราก็เป็นประมาณ
อุ้ย ไปเห็นหลังรถสันซะ
โอ้ นี่ยังอีบอลล่ะขนมยังอีบอล
ไม่แล้วอยู่ข้างหน้าขนมอยู่ข้างหน้า
โอเค
รีบไปเปิดเอา
ขนมยังนี่บอก
อยู่ข้าง
ต้นไม้ยังไหนที่เราอยู่บนนอกอยู่ซ้ายหรือขวาอยู่นี่บอก
เออมีไหมวะนั่นถุงเออ
โอ
ผ่านทั้นซิโยมากับบ้านเกิด
พูดว่าไงนะ
เท่าไหร่เนี่ย 4,000 4K นี่คือ 4,000 เหรอ
อันนี้เป็นหิมะนะครับข้างๆทุกคน ยามค่ำคืน ยามค่ำคืนพี่น้อง มีคนอยู่บ้านเนี่ย
แขกมาตั้งแต่บักไก่
ป๊าบหมู่บ้านอยู่ไทยมันอยู่ที่แน่เหรอเดี๋ยวนี้
กลับบ้าน
บุญเกิดมันพี่น้องพี่น้อง
ปวดเหี่ยว อันนี้ตามวัฒนธรรมนะคะคือ
มอ
ไปใส่กระซือเบียร์ไข่เอ
ย โอ้ยผม่เบาล่ะ
ย อุ้ยวินาที โอ้ยยังหายไหมลูก โอ้ยพี่ชันตูสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับยัง
สวัสดีครับ
มิสเตอร์อีเซใช่ไหม โอเคไป
ตื่นเต้นแทนว่ะซันบิ๊กโอ้มีแต่คนตื่นเต้นแทนเธอ เข้าบ้านกันนะคะทุกคน
สวัสดีครับมอย
มอย โอ้ยถ่าสันเนี่ยโอ้ยถอดเกือบก่อน นี่คือบ้านเก่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไฮ เอกาเสียค่ะ มอย
No moro, mitä Timo,
ตัส
Kapteeni.
กีโตส
โซเฟียอยู่ไหนอ่ะ ป้าตัวสูงมากเลยอ่ะ ตัวสูงมากตัวสีพิษกะ
Sofia, tuus alas.
อย่างก็
คนดูเกือบ 5,000 แล้วฮะ
ไปเตะฟุตบอลมาไงเตะฟุตบอลมาไงเตะฟุตบอลมาไงเตะบอล
ยาลกาปาโลส
ก้าวอยู่กับตั้งโอริโอ
Juu, me käytiin. Ne voitti 5-0.
อ๋อ
Santeri oli eka puoli ja maassa, ei tullut torjuntaa oikein yhtään.
อ๋อ
<laughs> Ja on hyviä pelaamaan.
<laughs> มิสโซเฟีย
สวัสดีค่ะ
โซเฟียมาสวัสดีพี่บิ๊ก
Ei ole enää pikkutyttö.
สวัสดี ค่ะ
Tosi iso. <laughs>
ป้า น้องสาว
พี่เต็มปีกูไม่หนานุ่น
No ei, no on vähän lyhkäisempi, mutta kohta on pidempi.
โคตา เอาคือปัญหาคืออะไรเอาหนาคืออะไรเอา
สวัสดีค่ะก่อนค่ะ หนาคือโยเกะ
เตะ
หน้าเหมือนพ่อกับเหมือนแม่แต่คนนี้เราเหมือนแม่เนี่ยไอตัวเล็กเนี่ยเหมือนแม่เนี่ย
สมัครเป็นที่ไหน
<laughs> Hei,
เอเดียนะองค์กรภาษาปุ้ง
hyvin puhut suomea.
ฟังผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราภาษาฟิน
Kaikki ymmärtää, kyllä sinä puhut hyvää suomea. Parempaa suomea sinä puhut kuin äiti. <laughs> Se, ja tänäänkin taas soitti, Viki tulee teidän mennä sinne.
<laughs> Minä tosi
Mä sanoin,
kiire ja että
ei, me pystytään menemään nyt sinne. Mulla oli jalkapallopeli
joo.
น้องสาวเพิ่น
Minä soitan, minä tulen tänne, että ei tarvitse teitä sinne, koska
No juu, no juu, mä sanoin,
se on pitkä sinne.
Viki soitti mulle tuohon tänne. Sitten se vähän jotain
อาหารสุดชอบ
โอ้ไหนขอดูพ่อทำ
se
อันนี้เขาเรียกมักกะระ
มกรา
kuka nopea tuossa ja
คนสวย
tykkää makkarasta ainakin. <laughs>
คนสวยอันนี้
Joo, tämä kanssa tuo.
น้องสาวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์หน้ายังเป๊ะ
Aha.
อย่างปีเลยอ่ะ
หน้ายังเป๊ะ
กู้สีวัวแต่มันใช่ไหมวะ
Onko tässä, jaha, tässä on jotain,
อะไรบอกหน่อยบ้านไหนชอบ เสืออะไรมาก
otetaanko nämä,
Tää kahvin pulla me
nämä vaan pullaa.
เอาท่านมาเร็ว
joo me ostettiin
Minä ite ostin, ei, kato mä
ne teille.
อันนี้คือห้องอะไรโอ้ห้องไหน
leivän.
ไปเบิ่งน้ำในบ่นี่ บิ๊ก
มาได้เลยเปล่าเขาให้มาแล้วมันได้วะตามมาแค่
โอเค
Nostetaan
ไม่
เยอะ
ไม่ควรจะใครนี่แหละก็ต้องทำหรอก
เออ
แต่ไม่ ชีว่า
Joku lautasen niin laitetaan nämä tuohon.
โน้ ย
เพราะอะไรเขาอย่างไรเนี่ยเรื่องอย่างเนี้ย
น้องๆน่ารักมากเลยร้องไห้เลยจ้าอบอุ่นมากจ้า
Sitten oli äkkiä käydä tuossa
น้องสาวสวย
kaapin Retsin luona vielä.
ป้าสั้นตัวไปเป็นเบาพักยี่หลีตอนเจอล่าสุดช่องหนีหนึ่ง
จีซ้ำไอ้ล่ะ สั้นตุก็ตอมบิกกิโกโกเนน
เท่าไหร่กี่ปีแล้ว
No se on kasvaa kova vahtia.
ไอ้ควีนแบบ
Ei ne ole mitään pikkusia enää.
Minkä ikäinen sä oot?
กี่ปีแล้วหรอ
10. Joo, Erik on kohta 7.
อ้าว 10 ปีสั้นตัว
Älä
เนาะนั่ง
laitetaan nämä vaikka tuonne.
Käy
Ei
istumaan.
sepä. Tuossa noin, noin,
สวยว่าสัน
noin.
แต่มันจะละถูก
อันนี้เขาต้องแก้ให้เป็นบอล
ตาบิกกิออสติโยเกนเลย
เขาแก้
Oho, voi kiitos. Mä vien sen tuonne eteen se kylmää.
อยู่
ต้องใส่นี่ไหม
ไม่ต้องเดี๋ยวเขาเอาไปไว้ข้างนอก
อ๋อ
มันเย็น
No, anna vaikka
โซเฟียกินกาแฟเหรอ
Kiki juo kahvia. Tuossa on
คอยกินกาแฟจะไปกินยังดี
Ottaako Santeri, mulla on toi kuppi.
เอาตามธรรมเนียม
Mun täytyy vielä käydä
เธอสิกิน
อ๋อต้องกินนั่นบอกโอ้ลืม
ไม่เธอจะกินเบียร์กับเขาก็เลยแต่ฉันจะกิน
การต้องกินก็สิ่ง
Mä juon kyllä kahvia.
กาแฟ อุ๊ย
เพื่อจะกินกาแฟบอกตามจริงต้องกินกาแฟบอก
เออ
กินกาแฟก็อะไร ใครก็ลืมบอกได้จะเอียงเป็นเอียงต้อง
เจ๊ก็สิมาเปิดเบียร์ป๊อกแป๊ก
เอาทำไมเนาะธรรมชาติเรียวๆ
อ๋อได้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 
Tuohon voi ottaa noita makkaroita, jos haluaa. Täältä makkaroita.
ป้าเดี๋ยวมาเบิ้งรูปมาหาดู หล่อมาก FC ดูสิ
คนเบิ่งเกือบ 8,400
<laughs> หรอ ไทยเลยฉันจะเลือกประธานหลังจากไทยรูป
อีหยังก่อน
ประธานหลังจากไทยรูป
จ้า
กดไปเขาหน้าบ่ยังเด็กไปสาม
ไม่เดี๋ยวฉันถ่ายให้ก่อน
อ๋อไปเงียบมาสิเงียบส่งกันเธออยู่
On kylmää.
เออไม่เป็นไร
Ai Bell on kuskina, se ei pysty nyt ottaa mitään.
Minä tänään ajaa mulla
Muuten olisi mennyt heti.
เฮ้ย เบลกินเตี้ยดาตาหนานี่นะตัวเล็กตั้งเนี่ย
Aha.
ต้นทางบอกว่าอะไรว่า พี่เบลก็งูกันพร้อมกับเจ้าลา ฉันก็จะบอกเรามือดีว่าเล่ามาดิว่าฉันมาดิ
Morjesta.
Joo.
เราคุยโทรศัพท์
Ai sä pystyt huomenna. Selvä homma, joo. Joo, kun mä eilen sanoinkin, että mä olisin puoli kasi tullut.
คิดถึงแม่ นกเลยดัน
No ei se mitään, mä vien Sofia sitten.
น้องชาย น้อง
Niin.
สาวว่ามันเป็นประเทศไทยขึ้นเวทีโตเกียวมิวสิคเพื่อนบอกว่าเอาน้องไป
เป็นบ่าวครับเนี่ย
ขึ้นโตเกียวมิวสิก
Hyvä, tehdään näin.
เออเบิ้งด้วยเบิ้งเขาเบิ้งหนาด้วยรอบอนี่
Hyvä juttu, kiitos.
ไหนหันมาหันหน้ามาสิคนหล่อของ
Santeri Eeli näitä vielä huomenna. Okei. 20.
ซันตารีซันตารี
Mä käyn äkkiä nyt tuolla, mun täytyy Retsillä käydä, kun mulla on rahat itse loppu pakilla.
Joo.
Mulla on 2 viikkoa ei ollut yhtään rahaa itsellä. 2 viikkoa sitten sain, koska nyt kun
Joo.
แล้วจะอยู่ใส่มีอะไรนะ
mä menin töihin.
แล้วอยู่ใส่นะ
Minne sä meet?
Mä käyn tuossa naapurissa ja nopeasti kioskilla hakee.
Tupakkaa.
Niin.
Onko pakko nyt hakemaan?
Joku näistä, kun se sanoi, että täytyy antaa rahaa, se on sanoi, että tuu 5 minuutin päästä, niin me käytiin.
Joo.
Niin mulla ei kauaa mene.
Joo.
Niin Sofia, sä osaat katsoa.
Joo, me hoidetaan.
โอเคไม่ช่วยกัน
Me vaan.
Mä olen
อีสิเลย สมัครมา
ihan vähän,
Me,
เจ้า
mulla ei kauaa, mä yritän ihan nopea.
joo. Saanko me nyt juo?
เราจะเป็นอย่างก่อนเราเปลวนะเป็นอย่างก่อนเราแบบ
Joo. บอแล้วจะไปเอายาสูบ
อ๋อ
เราสั่งยาสูบไว้แล้วก็
Mitäs mun piti?
ทอดกับบอล
8,900อ๋อสิเกือบ9,000คนดูจะเป็นหมื่นแล้ว
อันนี้หนูกินแล้วลูกกินไหมลูก
อบอุ่นจังจ้าบี น้องชายหล่อ
ใส่อันเอามือมาเอามือมาเอาสีมือบ่าวลูกสีมือ
อ่ะมาโซเฟียโซเฟียมาก้าตากาเวียหน่อยค่ะ คนเก่ง